มาครับผมต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ภารกิจที่หนึ่งที่สองที่สามเราเคลียร์ไปแล้วนะครับ ภารกิจที่หนึ่งเข้าไปถ้ำภารกิจที่สองไปฆ่านกฮูกภารกิจที่สามไปช่วยตานะครับลุงนั่นเองนะช่วยลุงคิน จากนั้นก็ลุงคินหัวเขียด แล้วก็ไป
Hammer.
แป๊บแป๊บคาริดเดี๋ยวจะเพิ่งคาริดให้ไปตามหาอะไรสักอย่างนะครับ ที่เป็นอาวุธแล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้เสริมพลังให้กับเราเองนะครับ
Yes.
อารามนี่สับสนเรียนรู้ได้ดี คือเหมือนแบบอารามเนี้ยมันพิศวงนะ ดังนั้นก็คือตามมันให้ได้นะครับ เฮ้ย นี่มันอันที่ที่ห้าเลยนะเนี่ย แล้วที่สี่อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราขอหาภารกิจที่ที่สี่นะครับ น่าใช่แหละ ตรงป่าเด็กวูดนี่แหละ ตรงนี้แหละ ตรงที่ผมอ๋อนี่ครับ ทางนี้นะ ไป ไปเลยครับ มุ่งไปเลย ของขายออกไปยังเนี่ย โอเค ขายออกไป พวกนี้ผมไม่สนใจนะ โอ้โห แต่เงี้ยคือเยอะจริง เยอะ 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 เยอะนะพวกมึงอะเยอะ หมาหมูหมาหมู หมาหมูโล โอ้แป๊บเดียวสักการหมดเลยนะ พี่ปะปะเลียนเราปะปะเลียนเราเล่นสนุกตรงแบบว่า คือปับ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 นี่แหละตอนนี้ดีกว่า วิ่ง ปราสาท มันต้องมีจุดพลุดิ ไม่ใช่จุดพลุ จุดแผนที่ ซึ่งมันอยู่ไหนอะ ขอวิ่งหาจุดแผนที่นะครับ ไม่งั้นผมได้วิ่งไปวิ่งกลับตาลาย นี่ไง จุดตรงนี้นะ โอเค พร้อม ลุยต่อ นี่ครับภารกิจที่สามขึ้นแล้วภารกิจที่สี่ขึ้นแล้วผม มันว่าสำรวจได้ดันเจียนห้องใต้ดินซากปรักผักพัง ตรงนี้แหละครับซากปรักผักพัง ผมจะขอ ไปเร็วๆเลยนะครับ ไปเลยนะ ถ้าตีมันไม่เยอะ ไม่คงไม่ฆ่า แถวนุงแถวนี้ มาผมโอ้ยังมีทางลงอยู่นะ มาแล้วครับผม ภารกิจตัวนี้แหละ ตี เฮ้ย อะไรเนี่ย สร้อยห้อยคอ แอคแท็กไหม ก้ามานา เอามาทำเบือกอะไร เปลี่ยน มา มาแล้วเหรอ มาเหรอ มาเหรอ ลูกน้องกูอยู่ไหน มาครับ มา มา บับแล้วมา หืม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 มันว่ะ มันว่ะ เข้ามาเดี๋ยวเข้า เข้า เข้ามา เข้า เข้ามา เข้ามาดิครับ นี่ไง บับมา มาสิครับ มา บับแล้วมา มา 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 มา
I can't carry anymore.
เกมเลยปะเนี่ย จบเลย เป็นไงล่ะ ด้วยพลังของโฮลาโฮลาโฮลา complete นะครับผม กลับบ้านเราดีกว่า
Good evening.
มาคุยกับคาย่า ตาก็จะคุยด้วยดีมากเลยเพื่อนฉันความกล้าหาญเนี้ยลุงชมนะลุงชมอ้าวชมคนเดียวก็ได้เหรอ โอเคครับผม เราก็ได้ทำการเคลียร์ไปแล้วเนาะภารกิจที่สี่ เดี๋ยวว่าไงเนี่ย อี พี หน้าเรามาติดตาม อี พี ที่ห้านะก็คือไปฆ่ากับไอ้นกถือคาถานะ Toe of the Trade นะ ตามหาหลอดฮอลดิกมารัตมองหามอรัสฮอลดิกในค่ายทหารวัดไม่หรอกมันอยู่ในวังอะแหละ ในวังชิดที่คอยปกป้องมัน ไอ้ภารกิจเนี่ยผมจำได้คือถ้าตามไปปั๊บเนี่ยมันจะได้ขวานแล้วเอามาให้อาวุธเราอยากจะได้อันไหนเป็นพิเศษ อย่างเช่นอาจจะเอาอันนี้ไปเป็นทำให้มันเป็นสีทองได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ผมก็จะขอลานะครับยังไงขอบคุณมากผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ